สวัสดีครับเจอส่องสายเปย์เล่ครับนี่ นี่
นี่ใส่
นั่นละมันก่อสมัครก็ลงแล้วนะ
บ่
มันต่อยมดแดงครับ ก้อยปลามันแซ่บ เนี่ยเนื้อใสตริง เทาะเทาะ
ข่อยซี่ขี้ตายอยู่ไหม
บ่ได้ขึ้นเอาเด้อ เห็นมุนเด้อมึง นั่นแหมงานหน่อยๆมันนะ
ง่ายหน่อยมันสิบ่นี่บ่
ตีลงให้มันขาด
มันสิบ่ตกบ่
ตีให้คอยเห็นตัว ตีให้คอยให้มันเห็นลีนไหม โอ้ใครผาก
แค่นี้สิเฮ็ดมีมโลด ขี้คร้านนี่ดีวะเนาะเรา
ได้วะนอกว่า ได้พอโตวะเนาะ
ว่าไปเฮ็ดขี้คร้านอีหลีว่ะ
โอ้
โอ้ยไปเฮ็ดงีมดีๆโลดเขาว่า
เฮ็ดเอาเฮ็ดเอากันนะ ทำไมก็ว่าได้ยักตัว
ว่าไปขี้คร้านอีหลีว่ะ
เก็บสะสมไปเรื่อยนี่ ไม่บอกมันอยู่สูง
เจ้าจงไว้นี่ช่วยเสีย
มันก็ต่อยลงสิบ่
เออ
มาจับแม่กูอยู่ต่อย
บ่เจ้าจับล่ะ
ว่ามันอึดครับส่วนอย่างเนาะ อึดมาก โอเคครับ เออเออโอ้แต่คืออยู่ดอกบัดที่เนี่ย เฮ้ย หาเบิดสวนมีทำนี่เออ
ว้า พังพังอยู่เสีย ต้องเอาต้องเอา
จะตายบ่ ต่อยมา เก็บสะสมไปเรื่อยนะ ทีละตัวสองตัวไปนี่แหละ
คือบ่คือว่าเสีย ปีนเอาซะเป็นหยังเฮา
เข้มข้นทุดเข้มจน
ฟิวเวียกเวียน
นะครับมา ปลาเฮา เน้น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  สดน้ำมันร้อน
โอ้โหโคตรเที่ยงค่าเดียว
เอา
ขาวอยู่
พกน้ำไปให้ละคนเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้า เขาทิพย์เนาะ
แซ่บอยู่
เฮ็ดเองบ่คือของวัด
ของวัดอ้าย
โอ้ย
โอ้ของมาตรฐาน
เจ้าเฮ็ดเองอยู่อะ
โอ้เฮ็ดเองก็มีพวกเฮ็ดเองก็มี
ของวัดป่าอ้ายนี่ ของวัดบ้านเบิดแล้ว
หวานมากอยู่
แซ่บปะมันแซ่บอยู่เด้
พอดี แบ่งสิวะ
พอดีเลย
มันมันแช่แช่
มันโดนวะ
แช่แข็ง
แช่ตู้เย็น
แช่ฟิต
แช่ตู้เย็นก็แซ่บไปแบบหนึ่งนะเอามาเฮ็ดกินใหม่ใหม่ก็แซ่บแบบหนึ่ง
มันแข็งแล้วมันก็ เซาเย็นมันเลยเป็น
นี่แหละกินไม้สาดไว้
ปกติมันสิเหนียวแม่นบ่
ว่าเคยเกิดเนาะ
อิหยัง
กินไม้สาด
คือหยัง
กินไม้ปีไว้เพราะว่าได้กิน
ปีละเทื่อดิ
อืมถ้าเรากินอยู่ได้กูก็ได้
ปีละสองเทื่อขอกิน
มาครับมา ปรุงก้อยปลาใส่เกลือ
เกาเกา
ชูรส เน้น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  น้ำปลาครับ เอาน่องกูเดียว เอาน่องไว้แน่นตวง น่อง
น้องเอาเดี๋ยวน้อง
เอาโยนมาเนี่ย นี่ขาดไม่ได้เลยเนี่ย ใส่น่องด้วย
เอาเอาเอา
ผมลำ
บ่บ่บ่
คนอีสานมากินขมครับ ข้าวคั่วครับ ตำไม่ไหมซื้อไม่ไหมให้เจ้าว่าตำไม่ไหมเลยนะให้ซื้อ ตัวเขายังเลย
ปกติ
เอาไม่ใส่ยังไง มา ต้องแบบ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำนิดหน่อยก็ได้ครับสักซ้อนสองซ้อนเนาะ สีหมอแบบลงโตเป๊ะเลย แบบไม่ต้องซิมแบบไม่ต้องปรุงเลย จะให้อีจิ๋วซิมบ่ <laughs> จิ๋ว ฮะที่มึงอะไรเดียว เปิดหน้าพี่
เอาหาเลยครับ
ในการ เพราะว่า มามาได้ที่แล้วปรุงอีกรอบนึง สองรอบไปละ
แล้วมันเอากระเตียงเราแบบ
น้ำใบนี้บ่ยัง
ไอเดียว โอ้เขาเบิด มันคือยังค่อยตรวจคืออยู่เนาะ
ใส่ทุกอย่างครับ
มันต่อ
สามเทียเหรอ
ขาดอย่างเดียวที่
ความอร่อย
ขาดความอะไร
บ่ได้ความอะไร
หาความอะไรไม่เจอ
โอ้เป็นน้ำหมากัดอยู่ว่ายังมาบ่ได้
เอ้ยหมานได้ขันมากัด
อืมได้การแล้วบัดนี้
กัดมึงอ่ะ
เอ้ยกัดไปแล้วมือนั่น
เอามาก้อยเรียบร้อย
อ้าวขวาหาดีโดดปลาเข้าไป
หนูกินเขากันหิวเขาแล้ว
สองจานมาสองจาน
อยู่โดนแล้ว
น้องไปลง
แน่
ต้มต้ม
นี่ตุ่ม
สองอันละ
สะดุดหลัง
ชิมหรอวะ
กูกินเขาบ่
บอก
บ่กินหมักเดีย
อ้าวเดี๋ยวกินของมึง
ใช่
จัดมา
นี่นี่ก็
ใช่นี่พอดีป่ะ
ใส่นี่ละเนาะใส่ถาดก็ดี
นี่ไง
แม่นได้
เบิ่งว่า
ลงเลยลงเลย จังคัก
โอ้
มันคัก
ได้อีกถ้วยหนึงละ
ล้างน้ำบอกไม่ยอมเลยเนี่ย ยังลากไปอยู่เนาะ
ต้องสุขุนมา
ขึ้นมาขึ้นมาวุ่งเข้ามา
เอาเลย ซื้อซื้อมาจากตลาด
จ้ะ นี่ลูกเกิดชาแนลด้วยเป็น แขกผู้มีเกียรติ
พอดีว่าสวน
อยากกินต้มปลาวะ
พอพอดีว่าสวนในเปียทักมาพอดีเพิ่นไทยกว่าเพิ่นอ้ายหาปลาเวียดกินนะว่า
เอาสินกินกิน
นี่กันเข้าใจ
นี่นี่นี่เยอะ
มันใส่ใช่ไหม มันจะเข้าไหม
ถึงหอดนมไปเผาเขาที่ว่าไปแล้ว
ใส่ขี้กันมานี่ มันบ่ปะ
ล้างย่างดีล้างย่างดี
ต้องห่วงติ
อืม
โอ
มันยังไงหรือวะ
้
บับ แบบบ่ฮ้อนเลย
ง่าย
บ่ฮ้อนเลยบ่
นั่นแหละ
อืม
นี่มาละนี่เลย คำนึง
แซ่บมาก
อุ้ยแม่งมีกันเลย อย่างไรก็ได้อยู่อ่ะ
นั่นเนาะ ขึ้นมันก็ตอดไปเยอะเลย
<laughs> น้อยๆจี มามาพริกสุกผินจังหวะ
เบียนดีหน่อย
มันกินเขา
อิ่ม อิ่มคักว่าซั่นได้ อืม ฮ้อน
ต้มพ่อสด
แม่นอ้าย
พี่
โอ้เฮีย พี่เนาะตอนมัน
อืม
นี่เอาไปปล่อย นี่แหละหมอง
อืม ก้อยรายการมา
โลจักบาทไง
เพียง เรียกว่าแปดสิบกว่าสิบ
ตัวนึงบ่ร้อยกว่าบ่
ร้อยสิบบาท
บ่ที่บน
โลละหกสิบบาท
แม่นเอาไป
สองโลร้อยบ่ซื้อเนาะ
ไม่อยากเนาะตอนนี้
ตอนเห็นติ เขาขี่รถขายกันไว้
อืม
รถละหกสิบบาทหกสิบห้าบาทนี่เนาะ
ของร้อย
บ่ซื้อเนาะ มันจะกินโลละร้อย
บ่คิดอยากเลย
บับ
บ้างมันนั่น ตอดปวดจะเริ่มเป็นชุดหน่อย
เอามามา พลาดแล้วบอกเกียนี่จมหิวเขาด้วยวะ
เปิดเนื้อคอ
มันบ่กินว่าซั่น มันได้การครับ
ดีนี่แหละ
เป็นจั่งซี้ซุมื้อแฮ่งดีคัก
มาละเติมเลยไป โดดมานะ โอ้ไปละ
แปลกเล่นแล้วเกียร์เป็นสิเสมอ ถ้าอย่าว่าปีเขาความ
คิดนำผู้สาวกินข้าวบ่ลง นั่นก็จ่อยก็รอ
แม่นบ่
เอ้ยไปเรียกว่าไปหาตัว
อืม
บ่ไป
มีอยู่นี่ตัวนี้
ไปว่ะ
บัวบัว
ไปรถ ให้ไก่เลยไปรถบ้านเลยเฮา เนาะ
ไปได้เกิน
เราเดี๋ยวไปเบิ่งเบียร์คุยสาวผมนะ
คุยกันนัดกันว่าจะพากันขี่รถตู้ไปเนาะสบายว่างว่า โอ้
เมื่อใดเมื่อใดก็ยินข่าวว่ามึงไปคุยสาวเอื้อนพวกไปรุ่นน้ำบ้านไปไว้เลย
ถือรถตู้ไปเลยดิ
เราไปอ้อมมอไซค์ไปอ้อมเฮียนเลย อ้อมเฮียนผู้สาวมัน
ตกใจเลยแล้วพ่อเมียเขา
มายังบักหำที่เบิ่งเบียร์คุยสาว
มาผู้สาวจิ
เดี๋ยวว่าเด้อ เขาบอกให้ลูกปลาได้ไปมันไปไล่ไล่ความเนี้ย
กระปาหรอกช่วงนี้ช่วงเกี่ยวเขาพอดี
หางปลาหางปลา
เออเขาเขาเขาจะเกี่ยวเขาก่อน
เราเห็นอยากได้คนไปเกี่ยวเขา อย่าขึ้นยากแล้วมึง
พอดีได้คนงานมาครับ
ทุกอย่างก็มาถือกล้อง
มา
คือนะ มามาสดร้อน
เจ้าเบียร์วิวหนังจางมันอยู่ยากคือเท่าเบียร์
โอ้ยมีอะไรอ่ะ
มันมีปิ่งไก่ยามมื้อเช้า
บ่
โอ้ยเป็นกบไม่เป็นกบ
กินกบบ่
บอกลายเดียวก็เจ้ามี
ไม่ได้กินปิ้งไก่ผมไปโรงเรียนเด่นน่ะ
บ่
งาม
บ่มีปีไก่
เจ้าลงตื่นมากินปิ้งไก่ก่อนไปโรงเรียนว่าเมื่อใด
แม่จะบอกเดี๋ยว
ให้กูมาถือกล้องให้แล้วไม่ก็เพื่อนกูนะโคตรได้การเลย
เมื่อใดปิ้ง เมื่อใดปิ้งไก่ทุกร้านนี่เท้าปิ้งไก่นะรถรับตรงนี่ไปก่อนก็ยาวเถอะไปเลย
แม่จะบอกเดี๋ยว อีหลีบ่
มึงสารภาพมาลวด
บอกมาอีหลี
บ้านหนองกลางยังว่าบ่มีปิ้งไก่อยู่ที่นี่ ตื่นขึ้นได้ขี่รถมาพี่เดียวบ้านหนองใหญ่ บ่บอกผมไปความสตาร์ทรถได้มาเลย
ของได้จริงวะ
ชวนเนาะ
อ่าปิ้งไก่นี่
น่าเน่าเบียร์
ไปไป พูดมาอีกจะหำเลยโอ้ไก่พูดป่ะ
แม่แม่เฒ่าว่าขาไก่สู้จิสู้กินบ่ปิ้งให้กินบ่เฮ็ดเวียกเล่นนะ
กินเบี้ยงไก่ยังลูกมึงสิบ่
แม่นง่าย เบียร์
สว่าง
ผักขับก้อยปลา
ต้มก็ได้การได้โอ้ได้การครับ
อืมหวานเย็นล่ะ ส่วนเขาห่อนอยู่
ลงโตเป๊ะเลยก้อยปลา
เมื่อละครั้งนี้ก็ได้
ทำมาเมา
เฮ้ยก้อยร้ายก็ยิงก็เสียบเลย
วันไหน แม่อะไร
รู้สึกบ่
ก็เกือบเลย
ปลาเสียบป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้างไงกันนะยัง นะ
ของหวาน
แดงนี่กำลังเสียบสองขวด
สุดยอดเลยว่ะ คางปลานะ
เรียกได้กินน้ำบ้านเนี่ย
ยัง
ขี้หิน
ดอกเบี้ยเรียบร้อย
เดี๋ยวหน่วยโจ
นอนอย่างไม่อยากเลย
อยากกันที่อยู่กันน้องจางเดียว
เสียบบ่เสียบแล้วเขามาติดป่ะ
มีป่ากินได้อยู่ไปกันก่อน เราไปซื้อบ้านเฮาเลย
เอามีเกียนมากินปิ้งไก่แล้ว
เขาจะว่าซื้อป่าบ้านเฮาเลย ผมอยากก็ไปฝากไม่เท่านะฝาก
เดี๋ยวครับ
หน้าหอดก็เนี่ยนี่เนื้อปลาว่าง
ผมสิไปเก็บเห็ดอยู่ได้ไอ้
บ่
แม่น นี่ไปเก็บเห็ดอยู่ ล่าแกงนึง
ป้าตัวกินน้ำไม่ใช่ป่ะ
นี่เรื่องอะไรนะ
สูตรมาอีกสูตรมาอีกไม่ไกล
ข่อยเศร้าไทยเลยเว้ยนี่
เราบ่ได้มันมีแนวเว้า ขาดเมืองก็จบ
กินน้ำกับบ่พื้นเฮาแม่คนลำบากแม่
ไปเก็บเห็ด
กินน้ำกับบ่เฮาเบ้ามากินน้ำกับบ่พื้นเฮาโอ้
สิไปเก็บเห็ดให้ไม่ไงแกงว่าซั่น มื้อเช้านี่
เรียบอยู่บ่ ให้ปวกบ่
แม่นได้
อีนี่บอกเดียว
เห็ดเมา
เห็ดโม่นี่คือไม่เขา
เก็บเมียวัดมีแต่เห็ดเมาติ
บัวไทยเซ็กสุด
ยากบ่
พลาดแล้วเลี้ยงมากิน
เขาน้อยยันจากพวกเจ้าบ่ยิ้ม
กลับก็ได้ตัว กลับหน่อยก็ว่าเนี่ยปอบเนี่ย
บ่บ่บ่อยาก
ยันได้สั่งปั่นเขาเนี่ย ไปเปลี่ยนเสียงเปลี่ยน เปลี่ยนค่า
แม่งตอบไม่ค่อยได้นี่
ตัวละห้าบาท
เออเรียนไทยกับไทยเอา
เอาละ
จางไม่ยอมมากัน
ของกูนี่ลกมันกวนมันเสียปัญญามันแล้วเขาปลายแล้วแม่งเลยไป
บ้านได้อ้าย
น้องเสียงเฮ็ดเวียกแล้วปลาเลย
เจ้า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 ว่ากลับไปเนาะจับกลับไปงอ
ให้ที่เมืองหน่อย
ตอนกู้บ่
ตอนปลูก
เบิ่งหวนกันนะสิ
ว่ามันกลับเป็นง้อตอนกู้ ก็แล้วเลยแล้ว
กู้แล้วเขาปลาเลยนกว่าต้องไปง้ออีกเทียตอนปลูก
ตอนใส่มันอีกดิ
อย่างเงี้ย
อืม
เสียบทุกคำมันละ
แสบคักทนไหวลุกเลย
กินได้บ่นี่
ได้เบิด
ใส่ปลาไหม
เมื่อวานนั่งมาเบิ่งเข้าฮะ
โอ้ไปอิหยังละบ่ะ เบิ่งเห็ดปวก <laughs> บอกเนี่ย หาไปเพี้ยนในแกงเพิ่มเพิ่มเอาเด้อ
อยู่ไสล่ะ
เอิ้นกูเหลือเกิน
ได้คอยเอาตะกร้าหนึงมื้อเช้านี่ นี่ตะกร้า
ได้บ้าง
ตะกร้าครีมๆนี่เต็มเลยมื้อเช้านี่แม่นได้
เต็มเลย
หมู่เดียว
มื้ออื่นก็เกิดอีก
มื้ออื่นเกิดอีก
แม่นได้ว่าสิถาไต่เห็ดอยู่มื้อแลงนี่
โอ้ยบ่ทันบักเดียดอกคุณ บักจกไปแล้วพุ่น
ถือมาได้เด้อบักโจ๊กอันเนี้ย
อย่าว่าเป็นก็ยังพ่อใหญ่นะ ไปตกปลาดึกๆกินซุมื้อ สูบหลายหลาย
บ่
ยืนสูบยาทะจนทะยืนสูบยาทาเฮ็ดเกิดแหม
ไฟใหม่บ่
<laughs>
มันเป็นหยัง
อ้างงแหวนสัตว์แหม
ปวกจอกไปจัก
บ่ โอเคครับหรือหาเลาะเห็ดบัดที่เนี่ย คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับก็สำหรับใครเนาะแซ่บมากมัน ก้อยปลาลงโตครับ แซ่บอีดี
เข้ากันทุกอย่าง
อืมเข้ากันทุกแนวเลย